ครับก็สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ สละนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ขอขอบคุณ บังฟิตรีและทีมงานด้วยนะครับทีมงานต่างๆนะครับให้ ผมมาถึงวันนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณไว้ก่อนนะครับ ก็ จะเล่าประวัตินะครับ เกี่ยวกับการ ทำสละ ของผมนะครับ ผมก็เชื่อว่า หลายท่านนะครับ ไม่ว่าอาจารย์ต่างๆกูรูต่างๆ ก็ โดนแบบผมนะครับ ก็คือเราเดิน ทางเดียวกัน เราโดนเหมือนกันนะครับแรกๆนะครับ เดี๋ยวขอไปนิดนึงนะครับ ก็จะบอกก่อนนะครับ ว่าจะเดินดู ในสวนสุมาลีด้วยนะครับ คือคุยไปดูไปนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ ในส่วนของสละที่ไม่ได้ผสมนะครับ ที่กำลังปรับปรุงบำรุงนะครับ ก็อาจจะไม่สวยไม่เด่น ไม่เรียบร้อย มีรกมีอะไรมั่วไปหมดนะครับ ก็ ระหว่างนี้ก็ดู หน่อยๆไปแล้วก็มาคุยกันนะครับ ก็ เริ่มเลยนะครับ ก็อันดับแรกๆนะครับ ในการปลูกสละอินโดของผมนะครับ มาจากเรียกว่าตรงไหนนะครับ เริ่มจากทานสละอินโดนะครับ แล้วก็ มีรสชาติฝาดหน่อยๆก็ชอบนะครับ ชอบเกิดความชอบนะครับ ก็ได้ เสาะหาต้นพันธุ์มาปลูกนะครับ ต้นพันธุ์มาปลูกก็ปลูกก็ต้นพันธุ์ช่วงนั้นก็อยู่ที่ประมาณต้นละ50-60 บาทนะครับ ได้หาต้นพันธุ์มาปลูกนะครับ ก็ พอปลูกอยู่นะครับ อยู่ประมาณ2 ปีถึง3 ปีก็ให้ผลผลิตนะครับ ให้ผลผลิตแล้ว เอามาทานมันทานไม่ได้นะครับ มันฝาดนะครับ ก็คือมี20-30 ต้นก็คือรสชาติไม่เหมือนกันสักต้นนะครับ บางต้นก็ทานได้ บางต้นก็ทานไม่ได้นะครับ ก็เกิด คำถามว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็เลยหาข้อมูลนะครับ หาข้อมูลอีกนะครับ ไปเจอว่าสามารถแยกหน่อแขนง แบบ สละสุมาลีได้นะครับ ก็ทำการ ไปหา แต่ละสวนนะครับที่มี สายพันธุ์ที่ เด็ดๆนะครับ เด็ดๆเด่นๆนะครับ เด่นๆก็ ทำการ ตัดแขนงสดนะครับเอามาชำนะครับ ก็ตายบ้างรอดบ้างนะครับ แล้วแต่ แขนงที่มาสภาพเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องหัดกันเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าอยู่กับ ช่วงนี้อยู่ประมาณ4 ปีนะครับ4 ปีก็ คิดจากการปลูกเมล็ดแล้วก็การหาแขนงนะครับ ก็หาเสาะหาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนไหนบอกว่าอร่อยก็วิ่งเข้าไปหานะครับ เข้าไปชิมนะครับ ก็จะเรียกว่า สรรหานะครับ แล้วก็ได้ ขอแขนงนะครับ มาตั้งตัวตัดมาชำนะครับ ต้องหาวิธี ให้รอดอีกนะครับ ชำไปเรื่อยนะครับพอชำนะครับทำแขนงไว้60-70 ต้นนะครับทำแขนง ก็ ยังไม่ทันให้ผลผลิตดีเลยนะครับ ได้ทาน บอนโดนอกอีกแล้วนะครับ มีเรียกว่า มีผลนำเข้าจากต่างประเทศมานะครับเป็นสละบอนโดตะกร้าแดงนั่นเองนะครับ ก็ได้ชิมนะครับพอได้ชิมแล้วมันไม่มีอายฝาดนะครับมันไม่มีรสชาติฝาดเลยไม่มีอายฝาด พอไม่มีอายฝาดเราก็ชั่งใจอีกแล้วนะครับทั้งที่ว่าแขนงที่ทำอยู่ยังไม่ให้ผลผลิตนะครับ ก็ต้องตัดใจนะครับ มาทำสละนอกอีกนะครับซื้อมาเพาะมาปลูกอีกนะครับ มาปลูกก็ให้ผลผลิตนะครับมีอายฝาดนะครับพบว่าเหมือนกับการเพาะสายน้ำผึ้งช่วงแรกเลยนะครับเหมือนเพราะอะไร มี10ต้นคือ10รสชาตินะครับไม่อร่อยเหมือนกันทุกต้นนะครับแล้วก็มีอายฝาดนะครับ แล้วก็มีต้นที่ไม่มีอายฝาดก็คือไม่กี่ต้นเองนะครับแล้วก็ผลก็เล็กนะครับ แล้วก็มีคราบแบบกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ วนกลับนะครับวนกลับไปเจอปัญหาเก่าอีกแล้วครับปัญหาที่เราปลูกเมล็ดครั้งแรกนะครับ วนไปเจอปัญหาก็ ปวดหัวมากนะครับแต่ก็มีกำลังใจว่า เราค่อยคัดเอานะครับใน 2-3 ต้นนะครับจาก 400-500 ต้นก็เอาแค่ 2-3 ต้นมาเป็นตัว เรียกว่าเป็นตัว master ในสวนนะครับเอาที่มันกลายดีมานะครับ ถามว่ามันกลายดีไหมมันไม่ได้กลายดีหรอกครับ เราคิดยังไงครับ เราคิดจากที่เราชิมที่เราคิดว่ากลายดีแล้ว ไปเทียบกับ ผลที่เราสั่งมาทานนะครับ มันสู้ไม่ได้นะครับมันสู้ไม่ได้ดังนั้น ก็ บอกเลยว่ามันไม่ได้กลายดีนะครับ แต่ก็ทำไงได้ครับ เราไม่มี แขนงเขาจากนอกครับต้องปลูกและคัดเอานะครับ ก็อยากได้ดีๆเด่นๆสวนไหนบอกเด่นๆก็จัดการซื้อจัดการหามาครับหมดคนละเป็นหมื่นนะครับบอกเลย ไปหามาหมดนะครับอะไรที่ดังๆ สวนดังๆนะครับก็ซื้อมานะครับบางต้นซื้อมาแล้วมันสู้เพราะเม็ดยังไม่ได้เลยนะครับต้น 1,200 ต้น800พวกนี้ครับ พอมาให้ผลผลิตแล้วมารู้ว่าอ๋อมันสู้บอนโดที่เพาะจากเมล็ดไม่ได้เลยยังต้องฟันทิ้งนะครับ เสียเวลานะครับในจุดนี้นะครับบอกเลยว่าทั้งเพาะเมล็ดสายน้ำผึ้งและเพาะเมล็ดปนโดตะกร้าแดงนะครับ เราเสียเวลาไป6 ปีแล้วนะครับ ก็คือยังไม่เห็นผลชัดเจนนะครับ6 ปีแล้วนะครับเนี่ยผมถึงบอกว่า เสียเงินเสียอะไรได้นะครับแต่เสียเวลาที่ซื้อกลับไม่ได้จริงๆนะครับก็อยู่ที่6 ปีแล้วนะครับ2อย่างนี้นะครับก็ สรรหามาเรื่อยๆอีกนะครับหา เรื่อยๆก็ ได้แขนงนอกมานะครับอย่างที่เกริ่นรอบแรกว่าขอบคุณ บางพิธีรัติมานะครับก็ได้แขนงนอกเข้ามานะครับ ก็ได้นำมาปลูกนะครับ ปลูกก็ดูแลกันมาและปลูกกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็กลายเป็นว่า ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ก็คือปิดอานนะครับปิดอานที่คิดไว้นะครับ ก็หากันมาแต่ละตัวนะครับแล้วก็เรื่องราวปลีกย่อย มันยังมีอีกมากมายนะครับแต่ว่าผมจะพูดให้ฟังแบบ ไม่ยาวมากอะไรประมาณนี้นะจริงๆรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆกว่าจะถึงวันนี้นะครับ มันเยอะนะครับ มัน เรียกว่า มันเขียนหนังสือได้เป็นเล่มนะครับบางท่านเจอนะครับ เจอมาแบบ โหดมากนะครับ ไม่ว่าเรื่องแขนงนอกนะครับที่เข้ามาแล้ว ปลูก 3-4 วันเหี่ยวตายหมดนะครับด้วยความที่อบมานะครับ ไม่ใช่ว่าได้แขนงนอกมาแล้วมันรอดพ้นนะครับ ชุดแรกๆล้างรากมา มาดูต้นละ 2,500 นะครับบางท่านเจอมานะครับมาดู ล้างรากนำเข้า นั่งเครื่องมาก็ 2,500 บาทต่อต้นนะครับ บางต้นก็ขึ้นไปถึง 4,000 5,000 นะครับยุคแรกๆนะครับสำหรับแขนงที่ นำเข้ามานะครับบอกเลยว่ามันโหดด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นสาลีเข้ามาผมก็ยัง อดก็คือตัดใจนั่นเองนะครับว่าไม่น่าจะไหวอยู่แล้วนะครับสาลีเพราะอะไรเพราะว่า ผมต้องคิดว่าสาลีอย่างน้อยต้นละ 8,000 แน่นอนนะครับผมคิดจากอะไรผมคิดจากสละสุมาลีช่วงแรกๆนั่นเองนะครับ สุมาลีต้นช่วงแรกๆก็ 6,000 8,000 ถึง 12,000 นะครับ ก็ตัดใจเหมือนกันนะครับว่าไม่ไหวแต่ก็ได้ราคามาประมาณ 4,000 นะครับก็ต้นละ 4,000 ก็จะบอกเลยว่า 4,000 ยังไม่ได้รุ่นเพศนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพศเมีย หรือว่าเพศผู้หรือให้ผลผลิตยังไงนะครับ ก็ต้องลุ้นกันอยู่ดีนะครับ ถึงบอกว่า 4,000 ก็แพงนะครับถ้าไม่รู้เพศไม่รู้ว่าตรงปกไหมนะครับเป็นสาลีไหมอะไรพวกนี้ครับ ก็ มาถึงยุคนี้ครับสบายแล้วครับขอพูดให้ฟัง แบบ อย่าให้มันยาวเยอะเกินนะครับแบบย่อๆนะครับ จริงๆถ้าอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับถ้าเอาเต็มสูบนี่ก็คือต้อง พูดเป็นชั่วโมงนะครับแล้วก็ทำหนังสือได้เป็นเล่มนะครับก็วันนี้ มาพูดถึงท่านที่สนใจปลูก มายุคนี้สบายแล้วนะครับตรงปกนะครับได้ต้นเมียก็คือเมียไปได้มาดูก็คือมาดูไป บนโดซุปเปอร์คือปนโดซุปเปอร์ไปนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพศผู้เพศเมียไม่ต้องกลัวว่าไม่ใช่นะครับบอกเลยว่า มาถึงยุคนี้ อย่าคิดว่าแพงเลยครับก็เตรียมกับซื้อประสบการณ์เหมือนรุ่นพี่รุ่นอาจารย์ต่างๆนะครับบอกเลยเขาหมดคนละ2 ถึง 4 แสนนะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับผมก็เยอะนะครับหมดเยอะเหมือนกันผมก็ใช้ได้นะครับเรื่องวิ่ง หาสายพันธุ์ต่างๆนะครับต้องโทรถามคนโน้นคนนี้กูรูบ้างนะครับ โทรถามว่ารู้จักสวนไหน สวนไหนที่อยู่ใกล้ๆผมบ้างนะครับเพื่อเข้าไปดูเพื่อเข้าไปขอซื้อแขนงนะครับ โอ้ปัญหาแบบว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับมันเยอะนะครับวันนี้มาพูด คุยกัน สักเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้เล็กน้อยนะครับรู้สึกยาวไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรมาพูดถึงอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ